ตื่นได้แล้วลูกสายแล้ว
ขออีก10 นาทีนะแม่
พ่อ ส่งลูกไปโรงเรียนได้แล้ว
รู้แล้ว ขออีก10 นาที
อืมโอเคเดี๋ยวให้เลือกร้านเลยไปที่ไหนก็ได้เดี๋ยวขับไปรับ
ชุมได้แล้ว
เออขอ10 นาทีขอ10 นาที เออไม่มีอะไรคุยได้ยังมีเวลา เนาะ
ไหนขอดูเล็บแกหน่อยสีอะไรอ่ะ สีชมพูอ่ะ โอ้ยไม่สวย สีอะไรอ่ะ
อุ๊ย
อันนี้ก็ลอกไปไม่สวยนี่สีม่วงสวยสุดละ
ไปเรียนเถอะวะ
เดี๋ยวก่อนเล็บยังไม่แห้งเลยขออีก10 นาทีได้ไหม
เฮ้ยบอสบอส มาโทรศัพท์ ฮัลโหลว่าไงแม่ เออรู้แล้วเดี๋ยวกลับ ขออีก10 นาทีนะ
เฮียไปนอนได้แล้ว ดึกแล้วนะ
เดี๋ยวได้ป่ะ อีก10 นาทีตามไป นะ ไปนอนก่อน
ขอชีดาชีครับ
เวลาที่พวกเราร้องขอ เรามีโอกาสได้เพิ่ม แต่สำหรับใครบางคนเพิ่มไม่ได้ แต่วันนี้คุณอาจช่วยเพิ่มเวลาแห่งความสุขให้พวกเขาเหล่านี้ได้ ขอเชิญชมนิทรรศการ Time of Happiness ที่ชั้น 1 Central World และร่วมบริจาคเวลาของคุณผ่านแอปพลิเคชัน และเวลาแห่งความสุขของคุณจะช่วยเพิ่มเวลาแห่งความสุขให้พวกเขา